นะครับเราจะช่วยกันนะฉะนั้นบัณฑิตนะครับผู้ที่เรียนเข้าสู่กระบวนการมหาวิทยาลัยแล้วก็เข้าสู่กระบวนการ output คือเป็นบัณฑิต อันนี้เราคุยกันในหมู่อาจารย์นะเด็กๆจะฟังนะ ธุรกิจศึกษาเป็นธุรกิจที่ง่ายและดีที่สุดเพราะอะไร input กับ output ตัวเดียวกัน ใช่ไหมอาจารย์แต่ถ้าสมมุติเราไปทำธุรกิจอื่น input ตัวหนึ่งโอ้ยกว่าจะ process แล้วออกมาเป็น output ตัวหนึ่งใช้เวลานานมากฉะนั้น ตรงนี้แหละครับมหาวิทยาลัยทำหน้าที่ ขยำขยี้ ขยูดให้มันขย่อนออกมา จากกรวดหินดินทรายกลายเป็นรัตนชาติ มหาวิทยาลัยจะต้องมีกระบวนการตรงนี้ที่เราต้องตรวจสอบ แต่ถ้ามหาวิทยาลัยอย่างเดียวได้ไหม No มันก็ต้องขึ้นอยู่กับ input หรือขึ้นอยู่กับนักศึกษา ถ้านักศึกษาเป็นคนที่มี background ดีบัจใจสมองมาปัญญาควาย ออกมามันก็ต้องดี ถ้าเข้ามาประเภทบางคน แต่มันก็เป็นขึ้นอยู่กับความบริสุทธิ์นะ ผมสอนนักศึกษาผมเนี่ยสมมุติ10ประเด็น นะและประเด็นสุดท้ายผมบอกไปหาเอาเอง นะแล้วผมก็เอาการบ้านมันกลับมา ความหมายคำว่าไปหาเอาเองเด็กผมตีความว่าผมจะไปวางไว้ตรงนู้นตรงนี้แล้วก็ตรงนั้นแบบ walk rally แล้วไปหามาตายแล้วเด็กกูทำไมเป็นอย่างนี้ผมต้องเปลี่ยนคำพูดใหม่ไปศึกษาเอาเองมันบอกก็นั่นอาจารย์บอกไปหาเอาเองผมก็ไปหามันอยู่ในโลกวัตถุไงนะฉะนั้นอยู่ในโลกวัตถุชีวิตก็เปลี่ยนไปเพราะเป็นกระบวนการปั๊บ การศึกษาตามหลักสูตรเกิดขึ้นแล้วครับ นะฮะเพราะการศึกษาตามหลักสูตรเกิดขึ้นการเรียนการสอนการพัฒนานักศึกษาและการสร้างคุณธรรมจริยธรรมจึงต้องเป็นกระบวนการที่มันต้องมีการตรวจสอบการประกันคุณภาพจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องเรียนเป็นไงสอนเป็นไงพัฒนาศึกษาเป็นไงและคุณธรรมอันนี้เนี่ยอาจารย์และนักศึกษาที่รักครับอันสุดท้ายมันไม่มีเทอร์โมมิเตอร์ไปเสียบ แล้วก็ออกมาเป็นตัวเลขว่ามีคุณธรรม ตรงนี้แหละครับมันเป็นกระบวนการที่เราต้องทำอยู่ภายใต้ของจิตสำนึกของนักศึกษาส่วนตัว เช่น นักศึกษารู้จักคำว่าขอโทษเมื่อทำให้อาจารย์โกรธโดยอาจารย์ไม่แสดงอาการถือว่านักศึกษามีคุณธรรม นักศึกษามาพบอาจารย์แล้วไปพูดว่าฉันไปไม่เคยเจอเลย ผมจึงบอกนักศึกษาผมทุกคนว่านักศึกษาครับ ผมชอบน้ำเน่าเพราะมันสะท้อนเงาจันทร์ นักศึกษาครับ ทุกครั้งที่จะว่า จะด่า จะบ่น หรือจะตำหนิอาจารย์ทุกๆคนที่สอนนักศึกษา ขอคำหนึ่งครับ ขอความยุติธรรม เพราะนักศึกษาห้องหนึ่ง80 คน จะพูดอะไรก็80แบบ แต่คนสอนมีเพียงคนเดียวยังไงยังไงก็พูดได้แบบเดียวบวกลบหารคูณคนสอนก็ยังเป็นคนเดียวดังนั้นเวลานักศึกษาจะคอมเมนต์หรืออะไรก็แล้วแต่ดูตัวเองด้วย อาจารย์ครับผมเคยอยู่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง เพื่อนผมมันโดนคอมเมนต์อย่างนี้ Evaluation form สอนดีมาก ตรวจการบ้านดีมาก ทุกอย่างเนี่ยอาจารย์10มันมี10ข้อ9ข้อดีมากหมดเลยข้อสุดท้ายมหาวิทยาลัยล็อกไว้อย่างนี้เมื่อเปรียบเทียบกับผู้สอนอื่นๆอันสุดท้ายเลยครับต้องปรับปรุงแก้ไขแล้วก็เปลี่ยนแปลง ตกลงมันดีไหม นะครับผมจึงบอกเวลานักศึกษามีส่วนในการ PDCA หรือมีส่วนในการคอมเมนต์อาจารย์ขอความยุติธรรมอีกข้อหนึ่งนักศึกษาต้องชัวร์นะว่าเข้าเรียนบ่อย ดังนั้นอาจารย์ที่เคารพและนักศึกษาที่เคารพครับกระบวนการ evaluate อาจารย์โดยผ่านคอมพิวเตอร์จึงเป็นเรื่องของ fake ไม่ใช่ fact fake เพราะเด็กเข้ารหัสไปแล้วมันก็หมูหมากาไก่ไปถามเด็กสิครับหน้าตาคนสอนเป็นยังไงมันจำไม่ได้ อาจารย์เชื่อไหมไปเจอเด็กคนหนึ่งต่างประเทศกระโดดกอดผมเลย เอ๊ หนูเนี่ยอยู่สถาปัตย์แล้วผมก็เอ่ยชื่อสมัยอาจารย์นั้นเป็นคณบดีใช่ไหมอ๋ออาจารย์ขาจำไม่ได้ หนูจำใครได้ไหมไม่ได้สักคน ตายหาแล้วมึงจบมาได้ไงมึงจำอาจารย์ไม่ได้ อีกหน่อยเนี่ยจะต้องเอารูปไปติดไว้ผมจึงต้องเวลาสอนไปเอารูปผมขึ้นไปเป็นระยะระยะมันจะได้จำได้ตามกระบวนการการตลาดเขาเรียกว่าตอกย้ำสมอง นะเดี๋ยวมันจำไม่ได้นะครับขนาดบอกแล้วว่าเสียงดังฟังชัดต้องอาจารย์อรรจน์ สีหะอำไพมันยังไปคุยกันต่อเลยเอ๊ะอาจารย์อัดสโลแกนอะไรวะเด็กเนี่ยเรียกวิชาผมว่าวิชาผมเนี่ยตามกฎกระทรวงให้เรียกว่า HUM 212 Language and Culture HUM เด็กเรียกวิชาผมว่าฮัม แล้วก็มีเด็กคนหนึ่งเรียกวิชาผมว่าหำอาจารย์อัด นี่เธอหลงหำอาจารย์อัดหรือยังเราได้ยินมันอยู่ในห้องน้ำเราก็ยืนรอหน้าห้องน้ำเลย ว้ายอาจารย์หนูวิชาผมมันลึกซึ้งถึงขั้นหนูต้องลงทะเบียนเลยเหรอคะ ก็เพื่อนเขาลงกันหมดนะหนูก็ต้องลงเดี๋ยวหนูเข้าใจผิดไหมวิชาผมอะไรหำโทษหำหนูเอาใหม่เมื่อก่อนไม่ให้เรียกหำตอนนี้กูยอมให้เรียกหำนี่คือเด็กนะครับเรานั่งกินข้าวอยู่ นะ จานอร่อยไหมอร่อยครับอร่อยแล้วไม่ทำหน้างั้นล่ะ เพราะความอร่อยมันขึ้นกับหน้าตาแต่ละบุคคลนะฮะเด็กเขาจะทำหน้าตาเหมือนเขาอร่อยก็เด็กเนี่ยเวลาทานข้าวไปเถอะร้านเลิศรสร้านเลิศเด่นร้านแบบเลิศนะเธอ ลองชิมจับตะเกียบอย่างเงี้ย นี่เลิศนะเธอลองชิมและจะรู้ว่าเท่าไหร่ แต่อย่าแดกมากนะกูเสียบเนี่ย ผมนั่งดูโอ้ยอีนี่ถ้าจะเสียบเก่งเว้ย นะครับฉะนั้น นี่คือคุณภาพทั้งหมดนะที่มันจะเกี่ยวเนื่องกันนะครับบทบาทนักศึกษาคือจะต้องให้ความร่วมมือในการเก็บข้อมูลของมหาลัยความพึงพอใจต่อการใช้และก็ภาวะของการมีงานทำภาวะนี้ผิดนะครับแล้วก็ประเมินคุณภาพหลายๆอย่างนะครับ เสนอแสดงความคิดเห็นโดยเข้า Facebook เพราะว่าเข้าอย่างอื่นมันไม่เอาเข้า Facebook แต่ผมเนี่ยไม่กล้าให้ Facebook เพราะเดี๋ยวมันจะด่ากลับมา กลัวมากเลยนะครับเข้า Facebook ไปเถอะมันจะได้กระจายถึงกันแต่มันได้ผลนะวันหนึ่งเนี่ยนักศึกษาเอาการบ้านไปหมดผมสั่งนักศึกษาคนหนึ่งว่าหนูทำยังไงก็ได้ให้เพื่อนรู้ว่าการบ้านที่เอาไปยังไม่ได้ให้คะแนนเด็กคนหนึ่งก็เข้า Facebook เลยครับการบ้านก็กลับมามันก็ได้ผลเหมือนกันอยากให้เด็กใช้ให้ได้ผล นะครับแต่ก็มีเด็กคนหนึ่งรังสิตนี่แหละทุกวันนี้ขายรองเท้าให้ผมทุกวันเลยมึงจะขายอะไรกูนักหนาว่ารองเท้านะคู่เดียวก็พอแล้วนะแต่เด็กก็คือเด็กนะขายได้อย่าขายหมาให้ผมก็แล้วกันนะครับนะเพราะมีเด็กขายหมาสงสารมันสร้างเครือข่ายร่วมกันติดตามการรับรู้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพของสถาบันนี้ต้องช่วยกันฉะนั้นเวลาที่เราทำ QA อาจารย์เห็นไหมเราจะต้องเอาเด็กมาสัมภาษณ์ อันนี้บอกอาจารย์ตรงๆเราอยากได้เด็กที่เป็นธรรมชาติ เช่นอย่างเราสัมภาษณ์เด็กหอพักเนี่ย เราอยากจะเดินแล้วก็แอบไปจิกมันอีเด็กที่เดินออกมาจากหอพักเรามาคุยกับเราเราจะได้ธรรมชาติแห่งความเป็นจริงแต่อะไรไม่รู้อาจารย์มันเอื้ออำนวยไม่ได้มั้งเราจะมีการแต่งตั้งและจัดตั้งเกิดขึ้น นี่ไม่ได้ว่าใครนะ ฉะนั้นเวลาถามเด็ก everything jingle bell in this world are so very good ทุกอย่างดีหมดแล้วกูจะทำ QA ไปทำหาอะไรทุกอย่างดีหมดนะฮะมันก็ต้องมีบ้างนะอาจารย์แต่ว่าเวลาเราพวกเราไปตรวจของคนอื่นเนี่ยเราก็ค่อนข้างเราไม่ใช่แสบหรอกอาจารย์เราชอบแยกตัวออกไปเดินแล้วก็หลอกเด็กมานั่งคุยเด็กบอกความจริงหมดเลยอ้าวแล้วไอ้ที่สัมภาษณ์กับความจริงเป็นไง ไม่รู้จะว่ายังไงแต่พอเราฟังแล้วเราเอามา balance แล้วก็ comment ไปนะครับ นะเข้าร่วมกิจกรรมนักศึกษาโดยส่วนกลางและส่วนองค์กรอันนี้จำเป็นอย่างยิ่ง อันนี้จำเป็นดังนั้นมหาวิทยาลัยบางมหาวิทยาลัยนะครับมี transcript กิจกรรม เช่นมหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ย ปีหนึ่งเด็กทุกคนต้องเจอรุ่นพี่ที่ชื่ออรรจน์ สีหะอำไพในงานทอล์คโชว์ท่ามกลาง 6,000 คน ผมทอล์คโชว์2ชั่วโมง ใช้ชีวิตอย่างไรให้มีสุขในรั้วมหาวิทยาลัย2ชั่วโมงทุกปีจนผมเบื่อหัวข้อนี้ละ และเด็กเหล่านั้นจะมีคนคอยรับจะเป็นเหมือนการ์ดแป๊ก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 เข้าไปว่าผ่านการฟังอบรมจากผม และก่อนจบจะต้องฟังพี่คนเดิม การใช้ชีวิตมันเบื่อกันแล้ว แต่ว่าเขาจะเอาเราไปเป็นคุณภาพของศิษย์เก่าไง ที่ให้ศิษย์ใหม่ยอมรับเราก็ช่วยเหลือครับเราก็ช่วยเหลือนะเพราะเขาซื้อตั๋วเครื่องบินให้เรานอนโรงแรมอย่างดีอะไรเงี้ยค่าตัวไม่ต้องพูดถึงว่าเป็นการอุทิศ นะจะบอกให้ทำใจถ้าสถาบันเก่าเชิญแล้วโอเคนะครับแล้วก็ PDCA นะครับเดี๋ยวเราจะมี PDCA ทั้งหมดเนี่ยครับมันเรียกว่าแบรนด์ ในแง่ธุรกิจมันคือแบรนด์เราสร้างแบรนด์ให้ได้ และถ้าสมมตินักศึกษากลับมาเรียนปริญญาโทที่มหาลัยเดิมของเราอีกนะอาจารย์แบรนด์เรามีการตอกย้ำแสดงว่าสินค้าเราดีทั้งหมดเนี่ยไอ้ที่สกอ.พูดมาเนี่ยสรุปในศัพท์การตลาดหรือธุรกิจได้คำเดียวว่าแบรนด์ อาจารย์ครับทำไมหลุยส์วิตตองจึงเป็นสินค้าที่ดูดี เท่าที่ทราบนะ ไปหลุยส์วิตตองครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2520 กว่าๆเนี่ยหลุยส์วิตตองไม่อนุญาตให้คนไทยจับสินค้า แต่หลุยส์วิตตองอนุญาตให้คนญี่ปุ่นจับสินค้า ผมก็ในฐานะที่ทำธุรกิจ ผมก็ถามว่าปุ๊กกัวกอมสับ แปลเป็นภาษาไทยว่าจังไดมันเป็นจังสัน เขาพูดคำเดียวว่าคนไทยหยิบแล้วไม่ซื้อ ยูอยากดูกล้องไหมเขาให้เราไปดูกล้อง มีคนไทยคนหนึ่ง หยิบกระเป๋าเขาออกมา ไม่ซื้อไม่ว่า อีนี่หลบแล้วก็เลีย มันจะเลียให้เป็นหนังอะไรอ่ะ หลบแล้วก็เลีย และเขาบอกว่าหลุยส์วิตตองของเขาจุดไฟแล้วไม่ไหม้ คนไทยแอบจุด อันนั้นเขาเรียกว่าเผาแล้วมึง เขาบอกเขามีการการันตีสินค้าเขา 6:30 คุณหมอไปเที่ยวมิวนิกกับผม ตัดสินใจไม่ได้จะซื้อหรือไม่ซื้อ เขาพูดคำเดียวว่าขอโทษนะคะ ดิฉันต้องปิดร้าน เกิน1นาทีคุณต้องจ่าย OT ให้กับฉัน แต่ฉันไม่ต้องการ1นาที ฉันต้องการจะกลับบ้านไปหาสามีฉัน คุณหมอผู้ที่ตัดสินใจ คือคุณหมอซื้อของจะวินิจฉัยราคา เหมือนวินิจฉัยโรค ก็เลยไม่ได้สินค้านั้น และแล้วเมื่อเร็วๆนี้ ร้านหลุยส์วิตตองร้านเดิมที่มิวนิก ถ้าใครเคยไปมิวนิกนะ จะมีหอนาฬิกา อันนี้พูดให้เหมือนกับไปด้วยกันนะ มีหอนาฬิกา เดินออกจากหอนาฬิกาตรงนี้ไปประมาณ 29 จะเจอร้านหลุยส์วิตตอง ซึ่งไม่น่าเหมือนร้านหลุยส์วิตตอง เหมือนร้านโชห่วยธรรมดา ร้านนี้มีคนไทยเดินสะพายหลุยเข้าไปด้วยความอกผายไหล่ผึ่งก้นตึงหน้าตั้ง เพราะสามีเป็นคนเยอรมัน เดินเข้าไปแล้วถือว่าตุ๊กตุ๊กตุ๊กภาษาเยอรมันมันอย่างนี้ควักควักควักถุยอยู่อย่างเงี้ย ปรากฏว่าพนักงานที่นั่นครับมองเห็น และก็ซุบซิบกันแล้วก็หัวเราะ ผู้หญิงคนนี้พอฟังภาษาเยอรมันรู้เรื่องโกรธแต่โต้ตอบมากไม่ได้ เลยมาบอกสามีที่ร้านกาแฟหน้าหอนาฬิกา สามีก็ไม่สนใจ แต่เพื่อนของสามีเดินกลับไป เพื่อนของสามีก็ไปถามเจ้าหน้าที่นั้นว่า เธอหัวเราะคนไทยทำไม พนักงานขายตอบเหมือนกันว่า เราเป็นพนักงานที่ได้รับการ excellent train ไม่ใช่ well trained excellent train เรารู้ว่าสินค้าตัวไหนคือของลอกเลียนแบบ ไอ้คนที่เพื่อนสามีที่ไปด่าเนี่ยหน้าชากลับมาอีผู้หญิงคนนั้นพอฟังก็หน้าชากลับมาหาผัวแล้วบอกว่าทำไมเธอซื้อของปลอมให้ฉัน สามีพูดคำเดียวว่าฉันไม่รู้เพราะฉันซื้อทาง eBay ตอนนี้ eBay ในยุโรปเลยถูกบล็อกครับเพราะขายสินค้าปลอม นะฮะฉะนั้นเด็กรังสิตถ้าใครขาย eBay ก็ต้องดูว่าจริงหรือปลอม ระวังนะ หลุยมันก็จะมาจากฮ่องกง มันก็จะมาจากเกาหลี อีร้านเกาหลีนี่ตัวดีที่อยู่ร้านใต้ดินน่ะลงไปเนี่ยมันจะเอานามบัตรของผู้หลักผู้ใหญ่ใหญ่ๆโตๆเสียบไปหมดเลยเป็นกลยุทธ์ testimonial ของมัน แล้วมันก็จะบอกว่าคุณอาเธอร์อันนี้นะคะดิฉันทำส่งประเทศไทย และเราก็เดินทางกลับไทย อีบริเวณที่มันทำของปลอมเนี่ยเรารู้ว่าอยู่ที่ไหน เมื่อว่าพี่เนี่ยผมทำส่งเกาหลีเลยตกลงไม่รู้ใครสตรอเบอรี่กันแน่ นึกออกไหมฮะมี นะครับแล้วเวลาไปซื้อของร้านเหล่านี้ถ้าไม่ชินหน้าเขาก็ไม่เปิด นะครับแล้วถ้าเปิดในร้านจะมีอยู่ชิ้นเดียวถ้ามีมากกว่านั้นถูกจับถ้าอยากรู้ว่าไปที่ไหนโทรศัพท์มาส่วนตัวจะพาไป เดี๋ยวนี้เป็นแคตตาล็อกเลยนะยิ่งกว่า Friday นะผมก็เป็นคนชอบเป็นคนต้องเสนอราคานึกดูก็แล้วกันหลุยอ่ะผมดูมา10 ปีผมถึงซื้อได้อ่ะ 38,000 และผมก็เชื่อมั่นว่าไม่มีใครรู้จักอันนี้เพราะผมอยู่ทาวน์เฮาส์ราคา low class วันหนึ่งผมก็ลืมปิดบ้านแล้ววางหลุยไว้ที่กล่องรองเท้ากลับไปหายครับ ทุกวันนี้ก็เลยต้องใช้ของปลอมที่คล้ายของจริง so bad มากแบรนด์หลุยก็อยู่ได้ Chanel อยู่ได้ด้วยการบริการนะครับนักศึกษาเราก็กลายเป็นแบรนด์เหมือนกันดังนั้นถ้าเราจะผ่านกระบวนการ QA ให้ดูกันแล้วกันว่า performance testing เป็นอย่างไร นักศึกษานึกดูถ้านักศึกษาเขาต้องการวัวนักศึกษาเป็นวัวเป็นวัวก็ผ่านแต่นักศึกษาดันเป็นวัวแบบทุเรศอย่างนี้มันก็ไม่ผ่าน QA ก็เหมือนกันครับฉะนั้นในกระบวนการ QA มันจะมีการควบคุมคุณภาพแล้วมันจะมีกระบวนการ PDCA ซึ่งเกิดขึ้น นะครับ ผมลืมดูนาฬิกาไปเลยผมต้องขึ้นเครื่องตอน 5 โมงไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรผมนั่งรถทัวร์ไปก็ได้ ฉะนั้นเวลาที่นักศึกษาจะทำ QA นักศึกษาอย่าลืมนะครับสร้างปรัชญาให้กับตัวเองอันนี้คือปรัชญามหาวิทยาลัยรังสิตปณิธานตามหาไม่เจอนะพิมพ์ไม่ทันแล้ววิสัยทัศน์ พิมพ์ไม่ทันบอกตรงๆนะ ก็เลยปล่อยไปอย่างนี้ถ้านักศึกษาสามารถทำอะไรก็แล้วแต่ให้ตรงกับปรัชญาตรงกับปณิธานตรงกับวิสัยทัศน์ทำได้ 100% เราเรียกตรงนั้นว่าอัตลักษณ์ อ้าวอาจารย์และเอกลักษณ์เอกลักษณ์แปลว่าสิ่งที่มีอยู่แต่อัตลักษณ์แปลว่าไปให้ถึง ก้าวให้ไกลไปให้ถึงซึ่งคุณภาพตัวเองเรียกว่าอัตลักษณ์ อัตตาคือตัวตนลักษณะก็คือลักษณะที่มันเกิดกับตัวเราแต่ถ้าไม่มีจุดหมายปลายทางอยู่ตรงนั้นนักศึกษาไปอัตลักษณ์ไม่ได้ ตราบใดที่นักศึกษาจะขึ้นเขา Mount Everest แต่นักศึกษาไม่เคยเอาธงไปปักหรือให้ใครเอาธงไปปักแล้วฉันจะไปถึงไม่ได้ถ้าเมื่อไหร่นักศึกษาขึ้นไปได้นั่นคืออัตลักษณ์เกิดขึ้นชาวบ้านจะบอกให้มันแน่นะเว้ยมันขึ้นถึง ยอดเขาแล้วนะจำสั้นๆง่ายๆนะครับฉะนั้นนะครับคุณลักษณะของคนไทยที่พึงประสงค์นักศึกษาที่พึงประสงค์ไม่จำเป็นต้องเป็นดาราทุกคน แต่เราก็ไม่สามารถเอาทุกคนมาโปรปากันด้าได้ดังนั้นทุกคนจะแย่งกันเป็นดารานะอัตลักษณ์ของเราคือจะต้องก้าวถึงอาเซียนอัตลักษณ์ของเราต้องเป็นคนใดคนหนึ่งที่ช่วยสังคมได้ นะครับแล้วก็แนวทางในการจัดกิจกรรมนะอันนี้ดูจำไว้เลยนะครับทุกวันนี้เราไม่ประสบผลสำเร็จในเรื่อง QA เพราะอะไรเช้าขึ้นมาเด็กม.รังสิต laziness morning ขี้เกียจตื่น กลางวัน dying for a rest กูงีบสักพักหนึ่งวะ ตอนเย็นกูหลับไม่ลงแล้วจะหลับอีกทีแม่ตี 3ผมนะ ที่สมัยก่อน ตอนโทรศัพท์ยังไม่หายนะสกายก็เปิดแม่งไว้งั้นเด็กม.รังสิตเข้าเป็นแถบเลยตี 3มึงจะเข้ามาทำหาอะไร มันพิมพ์มาแล้วก็พิมพ์กลับ มันพิมพ์กลับมาอ้าว ถ้าไม่อยากตอบตอบมาทำไมกูตอบมันมาทำไมวะกูโง่เองก็ต้องขอบคุณที่มันหายไปแล้วเรียบร้อยในแท็กซี่ หายไปแล้วครับราคา 20,000 30,000 หายแม่เอามาคืนแต่ 3,000 หายแม่เอามาคืนที่ป้อมยาม แท็กซี่เหตุการณ์หายเกิดเหมือนกันเลยคือเกิดเริ่มจากป้อมยามม.รังสิต นะแท็กซี่2เครื่องแมวมาคืนแต่นี่แมวมาคืนทุเรศมากเลยแต่นี้ใช้ดีนะครับตก8ครั้งยังไม่เป็นอะไรเลย แล้วก็ค้นพบว่าโรงแรม5ดาวทุกโรงแรมในโปแลนด์ผู้บริหารใช้ยี่ห้อนี้เพราะยี่ห้อนี้มันไปโปรโมทที่โปแลนด์รุ่นนี้เลยรุ่นที่คนไม่ซื้อแล้ว สินค้ามันเหลือไงครับมันก็ added value สินค้ามันโดยการให้ไปอยู่ในมือผู้บริหารโรงแรมระดับ5ดาว เวลาเราไปเจออ๋อใช้รุ่นเดียวกันเลยก็เราออกมาวางโชว์แต่ถ้าเป็นประเทศอื่นกูเก็บ ภาพลักษณ์เสียนะครับ นะครับอย่าลืมนะครับกรอบกิจกรรมทำกิจกรรมแล้วก็ส่งเสริมกิจกรรมวัฒนธรรมหลายๆอย่างนะครับ นะนี่คือ PDCA นะ PDCA ทำเพื่อให้เกิด best practice คือเก่งเรื่องใดเรื่องหนึ่งไปเลยนะครับอย่างเนี้ยผมจะลงเล่นอย่างจริงจังสมาคมลีลาศเนี่ยบังเอิญสมัยก่อนเป็นครูสอนลีลาศด้วย พอหยุดสอนปั๊บพุงจะออกและก้นจะงอน ตอนนี้ต้องเริ่มลดพุงโดยการลดอาหารและเดี๋ยวจะไปชมรมลีลาศบ่อยๆกะจะผลักดันลีลาศเป็นกีฬาสาธิตไม่ต้องเป็นกีฬาอะไรหรอกครับเพราะอะไรจะได้สร้างกีฬาลีลาศให้เป็นภาพลักษณ์ของรังสิตว่าเด็กรังสิตยังมี pattern ในการเต้นไม่ใช่ โยโยโยนะมันก็ยังมีตึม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 ได้บ้างนะชีวิตคนเรานะครับ best practice ฉะนั้นอีตาคนนี้ใช่ไหมอาจารย์มันเกิดมาเพื่อให้โลกทั้งโลกอะขยาด QA บอกว่าเกิดมาเนี่ยยังมันน่าจะเป็นมะเร็งตายไปเหรอ หัวเราะชอบใจ นะครับนะเอ็ดเวิร์ดเดมมิงเนี่ยเขาบอกว่า PDCA เนี่ยมันเกิดมาตามที่เอกสารมีโอ้น้องแตนเลยไม่ได้แจกของขวัญเลย ทำไงอะหนูเพราะเดี๋ยวจะต้องไปสนามบินเดี๋ยวหนูเล่นกันเองนะคะไม่จำเป็นหนูก็ไม่ต้องแจกเพราะก็ได้คะแนนเข้าห้องแล้ว นะถ้าเป็นนักเรียนทุนก็ได้ชั่วโมงทุนแล้วอย่าให้มากเดี๋ยวเคยตัว PDCA มีอยู่ทุกอย่างในเอกสารแต่ผมอยากให้นักศึกษาและอาจารย์ทุกคนเห็นหน้าเขาคนนี้ก็ยิ้มยิ้มย่องมากเลยท้ายสุดมันพูดคำว่ากูก็ทำได้ คือทำให้ทุกคน PDCA จะเป็นระบบที่ดีครับ อเมริกาใช้เยอรมันใช้ ถ้าเรามีชีวิตอยู่ในเยอรมันเหมือนกับผมไปทำธุรกิจบางส่วนเนี่ยจะรู้เลยว่า PDCA สำคัญมาก ฉันเชื่อไหมครับเราบอก 10 โมงครึ่ง coffee break ปรากฏอาจารย์อ่านเป็นคนพูดมาก 10 โมงครึ่งยังไม่เบรกคนเยอรมันเดินออกจากห้องทีละคนเหมือนกับเรากำลังเดินออกนะครับ เหมือนกับกำลังเดินออกนะผมก็เลยถามว่า why เขาบอกว่า by appointment coffee break at 10:30 but right now it's 10:35 5 minutes past and ready so we have to go out ฉะนั้นนัดกับฝรั่งใน1 นาทีไม่ได้เลยนะมันไปทันทีเลยแต่มันไม่ได้ไปแบบโกรธนะถ้าบ้านเราเนี่ยไปคืองอนใช่ไหมนะแม่งงอนกูเลยฮาเนี่ยมาออกห้องไปงอนกูแล้วแต่เยอรมันไม่ได้อย่างนั้นเพราะเขามีระบบ PDCA ที่ดีนะครับ นะการวางแผนอย่างเป็นระบบ เยอะจังเลย นะฮะ finale ส่งบทท้ายละส่งท้ายบท แต่ส่งท้ายบทแล้วยังไม่หมดแค่นี้อาจารย์อ่านนะท้ายบทแต่ยังไม่หมดแค่นี้ การจัดการเนี่ยนะการจัดการนะครับกิจกรรมต้องเป็นแนวคิดเน้นการจัดการ sorry เน้นการจัดการมากกว่าการกระทำอื่นๆแต่การจัดการนั้นต้องเป็นการจัดการที่เป็นกลุ่มและเป็นทีมงานนะครับเน้นภารกิจเน้นการป้องกันมีการแก้ไขนักศึกษาควรมีส่วนร่วมในกิจกรรมของมหาลัยทุกกิจกรรม นะครับอย่างผมเติบโตมาทุกวันนี้ทำธุรกิจได้สอนหนังสือได้ทำอะไรได้นะครับแล้วก็ช่วงนี้เป็นที่ปรึกษาของจิตวิทยาความมั่นคงแห่งชาติได้เพราะผมเป็นเด็กทำกิจกรรมนะครับแล้วก็นักศึกษาควรมีส่วนร่วมในกระบวนการดำเนินการประกันคุณภาพเพราะนักศึกษาต้องทำกิจกรรมต้องมีโครงการต้องมีหลายอย่างควรบริหารจัดการข้อมูลด้วยการวิเคราะห์และที่สำคัญก็คือกิจกรรมที่ดีควรมีประสิทธิภาพประหยัดเวลาและลดค่าใช้จ่ายแปลว่าราคาถูกแต่ผลงานดี ผมจะเป็นคนบอกว่าของดีราคาถูกไม่มีแต่นักศึกษาต้องทำให้ได้ของดีและราคาถูกนะครับ นะ อุดมคติ เยอะแยะเลยในนั้นก็มีผม ออกมาอย่างนี้เท่านั้นเอง นะครับแต่ความคาดหวังของมหาลัยคือบัณฑิตมีคุณภาพทางวิชาการ วิชาการดีกีฬาเด่นมีโรงเรียนหนึ่งที่ผมไปสอนเขียนวิชั่นมันเลยเน้นแต่กีฬา การเรียนดีกีฬาเด่นแม่งเน้นกีฬาผอ.จบพละศึกษาทั้งตรีและโท โรงเรียนแม่งไม่ต้องทำอะไรเตะฟุตบอลกันอย่างเดียวไอ้ห่านะเรียนดีกีฬาเด่นเน้นกีฬานะครับมีคุณธรรมมีจริยธรรมมีความรับผิดชอบต่อสังคมสิ่งที่จะบอกนักศึกษาว่าเมืองไทยไม่เจริญเพราะด้วยวิธีการนี้ ข้อสอบ choice และจำไว้เลยนะครับข้อสอบ choice ของนักศึกษาไทย In last 10 minutes of exam paper every student gets supernatural power 10 นาทีสุดท้ายกูทำได้หมด ไม่ว่าจะเหลือเพื่อนหรือจะลอกหรือจะอะไรก็แล้วแต่ นักศึกษาสุดที่รักจำผมไว้ ถ้ามี4 choice ทำไม่ได้จริงๆเอา choice ที่3มันมีการวิเคราะห์ออกมาแล้วว่า choice ก่อน choice สุดท้ายเป็น choice ที่ถูกต้องในข้อที่ยากเพราะข้อที่ยากอันที่1อย่าเอาเลยแม่งมาทำไม่ได้และถ้าเป็นข้อสอบถูกผิดถูกไว้ก่อนเพราะการออกข้อสอบผิดยากกว่าการออกข้อสอบให้ถูก นี่คือวิธีการนะจำไว้เลยนะดังนั้นคนที่ฉลาดวิชาอาจารย์อรรจน์เนี่ยมันจะทำได้ แล้วออกข้อสอบถูกผิดแม่งผิดหมดเพราะมันไม่รู้เรื่องแต่จริงๆเราออกข้อสอบถูกแล้วถ้าเป็น choice นะครับและถ้าเป็นข้อสอบเขียนเนี่ยทำให้ดีอาจารย์ถ่ายรูปอาจารย์ถ้าอาจารย์ถ่ายรูปแล้วเด็กไม่เข้าใจอาจารย์เชิญผมไปบรรยาย นะจะมันเหมือนที่รังสิตและถ้าโดยเฉพาะไม่ใช่เด็กผมเนี่ยผมจะนินทาเด็กรังสิตให้เด็กอาจารย์ฟัง และพอกลับจากมาโรงเรียนอาจารย์ผมก็จะมานินทาเด็กอาจารย์ให้เด็กผมฟังนะ วิทยากรมันเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมยังนะเนี่ยฉะนั้น choice สุดท้ายแล้วก็ไปรื่นรมหรรษา นะครับลักษณะของบัณฑิตมันก็ยังมีอีกเยอะแยะเลยนะครับอาจารย์เดี๋ยวผมจะไปเลือกบางแผ่นใส่ไว้ในเว็บไซต์ของอาจารย์ดีไหมและเด็กคนไหนใครได้ใครเสียก็มา นะครับใครได้อยากจะได้ อาจารย์และนักศึกษาครับ คุณภาพของชีวิตคุณภาพของการเรียนอยู่ที่การเดินทาง มันต้องเริ่ม PDCA Plan Do Check Action คุณภาพไม่ใช่จุดหมายปลายทางนะครับ แล้วก็ indicator หรือตัวชี้วัดเท่านั้นที่จะทำให้คุณค่าชีวิตเราเกิดขึ้น การเรียนจึงมี ABC เพราะเป็นตัวชี้วัดนะครับ ถ้านักเรียนเรียนแล้วได้ต้องการ ABC เพื่อเอาเกียรตินิยมตรงนั้นไม่เกิดนะครับ นี่คือข้อคิดนะ แล้วก็เรามักจะมีโรงเรียนที่ดี แต่เรามีการศึกษาที่เลว ดังนั้นเราจะแข่งกันเรื่องสถานที่ แต่เราไม่ได้แข่งกันเรื่องวิชาการ ฉะนั้นเราต้องแข่งกันเรื่องวิชาการนะครับ คุณภาพจะต้องมีการปรับปรุงภายนอกภายในจึงเป็นคุณภาพอันสุดท้าย อาจารย์อยากจะบ่นผมบ่นแทนครับอาจารย์ วันที่รับปริญญาบัตรก็เชิญเด็กคนหนึ่งขึ้นมากล่าวสุนทรพจน์ แทนที่มันจะขอบคุณ We have to thank you all teacher in the university that make me graduated today. ครูก็จะนั่งยิ้ม ขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านที่ทำให้ผมสำเร็จในวันนี้ No เด็กคนนี้หักหลัง I want to thank Google, Wikipedia and whoever the hell invented ไม่ว่าจะเป็นนรกไหนก็แล้วแต่ที่มึงผลิตขึ้นมา invented, copy and paste, thank you. ผมเคยบอกเด็กที่ผมสอนว่านักศึกษาครับ อีกหน่อยนักศึกษาก็รับปริญญากับเครื่องถ่ายเอกสารนะ ประธานเขาจะนั่งตรงนี้ แล้วเอาซิเคียวริสึวางตรงนี้ เอาวางบนเครื่องถ่ายเอกสารมึงก็รับไป เพราะ cut paste cut paste มีเด็กส่งรายงานอาจารย์อัดคนหนึ่ง อีกคนแรกเขียนว่า รายงานนี้ถ้าได้รับความเชื่อถือคงจะแบบประเภทแพร่หลาย อีเด็กคนนั้นทำรายงานจังหวัดน่าน บอกทุกคำที่เป็นแพร่มึงเปลี่ยนเป็นน่านให้หมด หน้าแรกของมันจึงกลายเป็น ถ้ารายงานนี้มีความดีคงจะได้รับการประชาสัมพันธ์น่านหลาย เลยรู้ว่ามึงลอกรายงานเขามาแล้วใช้วิธีแกะตัดแปะตัดแปะ เด็กเนี่ยจะทำยังไงเขารู้ไม่ทันเราหรอกครับนะยิ่งสอนนานๆยิ่งเจ้าเล่ห์เอาละครับโอเคครับ เดี๋ยวจะลงเวทีแล้วนะครับ ต้องขอประทานโทษท่านผอ.ไม่ได้แจกของ ลืมเพราะอะไร ถ้าเอาแจกของแล้วเดี๋ยวของมันจะน่าสนใจกับผู้พูด ฉะนั้นเดี๋ยวหนูมาเล่นกันเองนะคะนะครับ ฉะนั้นท่านที่เคารพครับ ผมอยากจะบอกทุกท่านที่เป็นอาจารย์และเป็นนักศึกษาทั้งเป็นเพื่อนมหาวิทยาลัยทั้งขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยสำเร็จในวัยไม่ว่าจะทำอะไรให้นักศึกษานึกถึงแต่ PDCA และ QA เมื่อไหร่นักศึกษามี 4 กระบวนการเป็นกระบวนการวิทยาศาสตร์ทางด้านการเรียนรู้ PDCA นักศึกษาจะเรียนประสบความสำเร็จไม่ว่าจะทำอะไร และนักศึกษาจะมีครอบครัวที่มีความสุข เพราะแฟนแต่ละคนที่เราจะเลือกเข้ามาในชีวิตเราผ่านกระบวนการ PDCA กู plan แล้วกูจะรักกับมึง แต่อีตอน action นี่ไม่รู้จะ act ท่าไหนนะครับ ฉะนั้น PDCA จะทำให้เกิด QA อาจารย์ครับ email address อาจารย์จำง่ายๆว่ากษัตริย์อาเธอร์ทำหน้าที่ฝึกอบรม arthurtraining@yahoo.com อาจารย์ของเรามี call center นะแต่เป็น call center ภายในเขาเรียกว่าโทรศัพท์ภายใน ที่หน่วยงานจะเรียกว่า call center ดูหรูดูดีมีสกุลและมีงานเยอะ call center แต่มึงโทรเข้าไปเถอะไม่มีใครรับหรอกเพราะมันเป็น center center ภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรครับ cent เป็นภาษาฝรั่งเศสแปลว่าศูนย์ center แปลว่าศูนย์ nothing นะครับแล้วก็ผมอยู่ตึกหนึ่งไปถามรปภ.รู้ทันทีว่าอัดคือคนไหนนะครับถ้าเช่นนั้นนะครับเราคงต้องล่ำลากันแล้วล่ะนะเพราะว่าเดี๋ยวเย็นนี้ต้องบินไปพิษณุโลกพรุ่งนี้บรรยาย3ชั่วโมงบรรยายเสร็จเรียบร้อยครั้งแรกว่าจะพักผ่อนหลานชายโทรมาบอกว่า น้าหมอตำแยที่ทำคลอดน้าตายแล้ว ลูกแกอายุต้อง100 กว่าแกน่าจะตายนานแล้วแกเพิ่งตาย ก็เลยต้องไปเป็นเจ้าภาพหมอตำแยชื่อยายหยิบ นะการกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าเช่นนั้น คิดว่า Apply QA วันนี้คงทำให้ท่านมีความสุขเพราะไม่อยากให้ QA เป็นเรื่องของความทุกข์ถ้าท่านมีความสุขขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผอ.และสตาฟที่จัดด้วยครับขอขอบคุณครับและถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดอาจารย์อรรจน์ สีหะอำไพคนนี้ช่วยได้ 0816299813 เบอร์นี้เปิดตลอด 24 ชั่วโมงแต่ถ้าโทรไปตอนตี 2 ตี 3 กรุณาอย่าถามว่ายังไม่หลับเหรออาจารย์กูหลับแล้วแต่กูขึ้นมารับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับแล้วก็ถ้าคำพูดคำใดจากจ้วงล่วงเกินคิดซะว่าต่อไปจะแก้ไขใหม่ไม่แก้ตัวขอให้ทุกคนมีความสุขครับนั่งรถกลับบ้านอย่าลืม PDCA และคุณภาพชีวิตในการขับรถกลับบ้านจะดีขึ้นขอบคุณและสวัสดีครับ